สวัสดีครับอ่าวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับรอบดึกมาตัวไอ้ก้อนแห่งรอบหนึ่งนะครับเนอ
ครับครบอ่ะ
อืมกบน้อยนัก ครับหลังจากติดดูคลิปไอ้อุ๋ยไปละนะครับ ไอ้ก้อนต้องเป็นคนปิดท้าย ไอ้ก้อนใส่ไว้ ใกล้กันนี่แหละครับกับอุ๋ย ก้อนใส่ตัวไหนครับเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบหลังไง
เจ็ดสิบหลัง ส่วนอุ๋ยใส่อัน สี่สิบกว่าหลังนะครับ ลง ล้างพอดีหัวกลมมีปัญหา นกนกนี่ปูกอะ ที่ก้นนี่นะ กาบประเทศเลย ยังเขาแล้วเนาะ แบบนี้แบบนี้ถือว่าเปลี่ยนเหยื่อ เหมือนทำงานเกิด กับธรรมดาบางครั้งบางทีมันก็ไปปะโมงหรือป่านักมันก็หมด นะครับ
นี่แหละ
อืมแต่ไอ้ของข้างนี่แหละ
อืม
อืม นี่มันเองนะ
โอ้นิ่งๆนี่ให้ตัวใหญ่อยู่นี่
มันมันมัน
โอ้ย พอได้ปน
อืมโอเค อืมได้ได้ได้มัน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 ครับ
เกือบหลุด เสร็จแล้วแหละไอ้ก้อน
อืมตรงมัน
ไอ้ก้อนจ๋า ไอ้ พอได้ใส่แกงนอยเด้อ หลบหน้ายำให้นี่
เนาะ
มาได้
ตรงหน้านี่มนเนี่ยคอยติดตามแล้วกันนะครับ การขึ้นไปน้องไงเอาไปก่อน
เชอะ
ลากคนมา
มาแมว
เอาแล้วของใกล้ๆกันเลยตัวใหญ่ ในโลกคนก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่แกงนอกันเด้อ
รอบสองรอบสอง
อู้อู้อู้เหนียวไว้ป่ะเหนียวไว้เหนียวไว้ เหนียวไว้
ลากคอมันมา
โอ้โห อืม เดี๋ยวไฟกับบดี เดี๋ยวนะจะแอคชั่นนั่งหน่อยกับได้แอค
เออ
อืม
เจ็ดสิบหลังใกล้หมดแล้วกะ เห็นอยู่
เอื้อเอื้อ
อืม
เบ็ดนี่ตันสุดยอดแต่เนาะ
action เบ็ด action เบ็ดจะธรรมดาเนาะ เนาะมีฮักครับ เอฟซีที่ซื้อไปนะเก็บรักษาดีๆด้วยกันครับ
สาม
ลากของ
ตายรอบหน้ากันเด้อ
เออเราหน้ามาไหม เจ๊งพอดีไฟ ยุงเตะเนาะ ไปเหลือมกินหลังละ อันนี้ ตายไหมอยู่ จับอ่ะ
ตามที่แหละ
จำไปแล้วเขาให้ เนาะหน้าเหมือนกระจายมันติดติดเนาะ
อืม ไม่ได้เกี่ยวกัน
อืม
ว้ย อ้วนได้นี่ บอกกำลังสักเถี่ยแค่นี้
นี่หมดเนาะอืม
เก่งน้ำส้ม
อืม อืมตึกเบ็ดถึงนี่ก็หมดพอดี ครับ
เฮ้ยกัน
เต็มที่แล้วค่ะ มารอบสองของไอ้ก้อนนะครับ
รอบนี้เอาสักซาวนะ
เนาะแน่นอนนะเนาะ
ได้นะ
ผมค่ำๆเนาะ
แมน
โอ้ รอบแรกมันตัวได้เตือ
เอา พุดเฟย
งาน งาน งาน
โอ้ย ตายตายตาย
ใหญ่เนาะ
ขนาดใส่ยังจำได้แล้วเนอะ
เออ
โอ้ยพอได้ใส่แกงนอยอยู่นี่
เออถ่ายอยู่
<laughs> เพ่กัน โอ้ป่านี่อ้วนเนาะ
อ้นล่ะ
อืม
ตัวน้อยอ้นเนาะมันไม่กินนักที่กินนักอืม
อ้วน แต่ เรียบร้อยไม่ขึ้น แป้วแนว
ใกล้ๆคงจะไง
โอ้ยซับนี่ก็มากล้ากินเบ็ดนะ โอ้ยตาย
เต็ม
อืม
แต่อุ้ยนิดนึงมันใส่ตัวใหญ่อยู่เหนือป่านะ
ซับนี่กล้ากินนะ
น่าเชื่อเนาะ ใจมาเป็นเบ็ดอยู่สี่ห้าสิบ <laughs> บาปกี่ตัว แปลกเหมือนกันครับ เป็นบางวัน ป่ามีนะครับมันจะมีออกทุ่มทำทุ่มทำอ่ะ เทียบเพิงกันครับ เดี๋ยวเสียง ร้อยปลายสองร้อยครับ เขียนหยมหยอดนอส้มคนมา แน่แน่ตอนเจ้าอาจจะกินนะครับ เจ้าอาจจะได้นักนะครับ
คิดเสย
กินหกเถอะจะตีสองที่แล้ว แน่แน่ตอนเจ้ามาตัวนี้นี่อาจจะกิน
นี่กับให้โบ้ไหม เออ
ไอ้ เนาะ
ละ ขวดน้ำนมอยู่อ่ะ
แขนหัวส้มแต่หูไป
เออ
ก็เจ็ดสิบได้ผ่านสามสี่ตัว
คิดตายเฮโลบิน
เขียดผมหมดถุง
พวกนี้
ผมเจ้ารุ่นกันกำนะครับ
อย่าปลด
เออ เออ
ปลดปล่อยมันกัน น้อยละไหม
เออ วิธีการสอดนะครับป่าถ้าเขา จะได้เบ็ด นี่นี่มันตายไหมเนาะ
เออไม่ตายเย้ มันกำลังกำขวดน้ำนมอยู่ ไหว
สอดย้อนนะครับ นี่ครับลักษณะ
อันนี้ปลาอันนี้ปลาตายนะครับ
อืม
เจียวเขาล่ะ นี่
อืม อืม
ไปละเรียบร้อย
ไม่ดีอยู่ ป่วยป่วยเอาหมัน
ตัวน้อย อืม มันน้อยล่ำลูกกำขวดนมอยู่นะ
อืม
<laughs> พอนอนนอนนะ
ไว้ดีกัน
แค่ไหน
อ๋อ
โอ้นี่ใส่ตัวใหญ่อยู่นี่
เนาะ
ภาษีนักกึกกึกไว้นี่ เออใหญ่อยู่ก้าถ้าอย่าไม่ได้ปล่อยลงนี่เอ้ย
โอ้ ได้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 
เออ
เนาะโอ้
ไปย่ำตัวน้อยๆจะได้ปล่อยมันนะ เว้ย
โอ้ได้ปนครับ
โอ้โรนี่ตับน้ำพริกได้อยู่
แม่น
พ่อได้ปนครับ
โอ้หมองงามกันเนี่ย หกเจ็ดตัวกิโล
ถ้ามันติดซ้ายติดขวา ถ้ามันติดทางซ้ายนี่ไอ เขาก็ต้องซอทางซ้ายครับ
อืม
มันจะออกง่าย
นี่ก็สดนะ
ครับ
สังเกตสายเนาะสังเกตขอได้ในปาก
เขาต้องไปตัดมัน เสียดาย ขอเบ็ด
อืม อย่างนี้มันติดเหงือกนะมันเหมือนลื่น
ครับ ออกง่าย ง่ายเลย แล้วแต่คนถนัด ถ้าคนบัถนัดก็ จะตัดเอา
อืม
แต่เขา
อืมนี่ครับจะได้ทะลุนสัตว์นะนี่นะ เป็นวิธีการเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับ
มันง่ายมาก มันถอดออกง่ายไง
ถ้าผมได้เบ็ดสำรองมาตุยเนาะ
ครับ ถึงมันจะติดอยู่ไหนก็ออกง่าย
อืม อืม ให้ท่านใดนะครับที่เข้ามาดูใหม่นะครับจะได้ฝากกดติดตามให้กับตั้งช่องนี้นะครับเนอะ ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้หูการเคลื่อนไหวของทีมงานเรา นะครับมีสองช่องนะครับชีวิตคนบ้านนอกแอมช่องคือช่องชีวิตคนบ้านนอก เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี เป็นภาษาอังกฤษนะครับ จะได้กับฝาก TikTok ด้วยนะครับเนอะชีวิตคนบ้านนอกเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เดี๋ยวเดือนหน้าจะเป็นภาษาภาษาไทยครับ หมดแล้วครับ เช็ดสิ ว่าอุ้ยต่อ
เดี๋ยวไป
ไปห้องน้ำ
มาเว้ย
กระชังกระชัง
แบงแป้แล้วมาเฮ้ย เดี๋ยวกันสั่งไว้ลูก เอาแบงก็แป้
แกงนอส้มเผาอุ้ยว่ะอ่ะแล้วพวกเจ้าว่ากันก่อนนะครับโอ้ยก่อน อืมบรรยากาศยามเจ้าฝนตกนะครับ นี่หกโมงไป อ๋อแต่ ก่อนก็ยังรับอยู่ <laughs> โอ้ย โอ้ย เขาบอกเปี้ยขันหงกันนี่ โลกโอ้ยฝนตก ลูก โอเคนะครับผมสรุปยอดมาได้เพราะว่าก้อนนี้เขายังไม่ได้เก็บเบ็ดเตือนนะครับอุ้ยเขา ครับอืมตกไปทั่วนี้ ครับ โอเคใครชอบบรรยากาศนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเนอะหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน <laughs> อ่าครับ อ่า ฝนตกเป็นเรื่องธรรมดานะครับช่วงนี้
มาแล้วนะครับ
อืมโอเคครับอ่า <coughs> ใครเข้ามาดูแล้วนะครับชอบอย่างนี้นะครับฝากกดติดตามกับช่องชีวิตคนนอกช่องคือช่องชีวิตคนนอก เอฟ ซี นะครับ โอเคครับบรรยากาศฝนตกนี้นะครับในคลิปหน้าเราพบกันใหม่นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ